ไปต่อกันที่สายของคุณสิบตรีอำนวยนะคะสิบตรีอำนวยแสงจันทร์ค่ะ เป็นทหารผ่านศึกมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับมีอะไรจะสอบถามครับ
ผม คือ ผม มีมรดกพ่อตกทอดมาทีนี้พี่น้อง ผมเป็นลูกเมียน้อยจะไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ครับ ครับ พี่
ครับ
อำนวยต้องปิดเสียงโทรทัศน์นะแล้วฟังโทรศัพท์อย่างเดียวนะ
ครับผม
อืมจะได้ชัดเจน
ครับ ทีนี้มรดกตกทอดพ่อแม่
เอาละ
เสียไปหมดแล้วครับเสียไปหมดแล้ว
ค่ะ
ทีนี้
พ่อ
ญาติพี่น้องก็เลย คัดชื่อผมออกจากทะเบียนบ้านเลขที่ยี่สิบสองหมู่ห้า ตำบลบ้านทามออกไปอยู่บ้านน้องสาว ทีเขาไปแบ่งมรดกกันที่กรมที่ดินผมก็ไม่ไม่ได้ไปกับเขาครับท่าน ไม่ได้ไปกับเขา
อืม พี่อำนวยอายุเท่าเดี๋ยวนะ
มันก็เลยไม่ได้ส่วน
เดี๋ยวนะผมถามพี่นะพี่อำนวยอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ สองสี่เก้าสามมันเจ็ดสิบสองยังท่านเข้าเจ็ดสิบสองยัง
อ่าเจ็ดสิบสองปีนะครับพ่อแม่เสียทิ้งมรดกเอาไว้แต่ว่าพี่น้องที่เป็น พี่น้องไม่ได้แบ่งให้เราเลยซึ่งเราเป็นลูกภรรยาเป็น ถูกไหมใช่ไหม
ลูกไม่น้อยครับ
ลูกลูกภรรยาน้อยอะนะก็เลยพี่น้องก็พ่อก็ไม่ได้แบ่งให้เราใช่ไหม
ครับ ไม่ได้แบ่งให้ครับผม
พ่อก็ไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรใช่ไหมพ่อนะ
ได้จดไม่ได้จดครับคือตอน ตอนผมยังเด็กอยู่ผมก็ไปเรียนไปอยู่บ้านกับพ่อครับอยู่บ้านเดียวกับพ่อเลย
พี่อำนวย เออ เออแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรทีนี้ทีนี้พี่พี่น้องๆแม่แม่
ครับ
แม่เมียหลวงอ่ะเขาก็รู้จักเราใช่ไหมรู้จักก็อยู่ด้วยเคยอยู่ด้วยกันมาใช่ไหมใช่หรือเปล่าครับ
ครับผม อยู่อยู่กันมาตั้งเด็กๆแหละครับจนอายุเท่ากันแหละทุกวันนี้
อืมอยู่กันมารู้ใครเป็นใครนี่อันนี้ลูกภรรยาน้อยก็อยู่ด้วยกันนะครับพอพ่อตายไปปรากฏว่าทรัพย์มรดกของพ่อเนี่ยไม่ได้
อืม ครับ
ไม่ได้ตกถึง
ไม่ได้แบ่งให้พี่เลยใช่ไหมใน
อ่าฮะ
ไม่ได้แบ่งเลยครับ
ฐานะลูกคนหนึ่ง อ่า
ไม่ได้แบ่งเลย
คือแล้วมันพ่อเสียนานแล้วล่ะนานแล้วใช่ไหม
ครับยี่สิบกว่าปีแล้วครับท่าน
โอ้โห
ผ่านมาหลายปีแล้วก็แบ่งกันไปหมดแล้วใช่ไหมทีนี้พี่อำนวย
อืม
แบ่งกันหมดแล้วครับแบ่งกันหมดแล้ว
ที่โทรมาถาม
จะ
แบ่งกันหมด
ที่ที่โทรมาถามผมเนี่ยต้องการจะยังไงครับต้องการจะกลับไป
ต้อง
ต้องการจะ
ทวงสิทธิ์หรือยังไงครับ
อยากไม่อยากกลับทวงท่านอยาก คือมันคือมันทวงแล้วมันมันจะมีสิทธิ์ได้หรือเปล่าครับมันมันมันนานไปแล้วล่ะครับท่าน
อืม
อ่านี่หนึ่งนะจะทวงสิทธิ์ได้ไหมอ่ะคำถามที่ว่าอยากจะถามจริงๆอ่ะต้องการอะไรครับพี่ที่ถามเรื่องนี้ถามเป็นข้อมูลเป็นความรู้เป็นความเข้าใจ
อืม ต้องการที่อยู่ต้อง ต้อง
ต้องการที่อยู่
ต้องการ ต้องการที่อยู่ที่อาศัยให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเองนะครับผม ตอนนี้เช่าห้องก็อยู่ตลอดตั้งแต่
อืม
ต้องจากพ่อแม่มาเช่าห้องอยู่ตลอดเท่าทุกวันนี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วภรรยามีไหมอะภรรยาลูกเมียมีไหม
ภรรยามีเลิกกันแล้วครับครับไปมีแฟนใหม่ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียว
แล้วลูกล่ะ อยู่คนเดียว
อืม
ลูกเขามีครอบครัวหมดแล้วครับท่าน
ลำบากไหมตอนเนี้ย
ผมก็รับจ้างขายของก็อยู่เนี่ยผมอยากจะกลับบ้านนะครับ เนี่ยผมหยุดแล้วเนี่ยผมบอกคืนห้องเขาไปแล้ว
ก็ บ้านเดิมมันที่อยู่บ้านเดิมอยู่ไหนอะครับเนี่ยจังหวัดอะไรนะ
อยู่ จังหวัดปราจีนครับอยู่ศรีมหาโพธิ์ครับท่าน
ต้อง
จังหวัดอำเภอศรีมหาโพธิ์
เขาเรียกว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับพี่
จ้าหาโพธิ์จ้า
เออเดี๋ยวไม่ไม่ไม่โพนะโพธิ์นะอ่านว่าโพธิ์
ปราจีนบุรี
ครับโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ครับ
เนาะ อืมอยากจะกลับไปอยู่บ้านพ่อนั่นแหละใช่ไหมที่นั่นแหละใช่ไหม
มันอยู่ไม่ได้ครับเขาไม่ให้แล้วพี่สะใภ้เขาไม่ให้แล้ว
อ
อืมื
ม
ทีแรกเขาว่าจะตั้งผมเป็นผู้จัดการมรดกพอพี่พี่สาวเสียไปแล้ว ทีนี้ไปมาเขาพี่สะใภ้เขาไม่ให้
อืม
ผมก็เลย
ตอนเนี้ยพี่อยู่ที่ไหนตอนเนี้ยตอนตอนเนี้ย
ไม่เอา
อยู่จังหวัดอะไรยังไงคะ
พี่อำนวยอยู่ไหนตอนเนี้ยอยู่ไหน
อยู่นี่ครับอยู่ปทุมธานีนี่ครับผมรับจ้าง ขายหมูย่างก็อยู่
อ
อืมืเจ็ดสิบสองแล้วด้วย
ม อื
อยู่ข้าง
ม
ไอ้โรงเบียร์ช้างเนี่ยครับ
จะให้พมลงไปเยี่ยมที่บ้านไหมต้องการไหม
ต้องตอนนี้ผม เช่าห้องอยู่ครับอยู่หน้าวัดสุกีประดิษฐ์เนี่ยข้าง
จะให้จะจะให้พัฒนาสังคมก็ลงไปเยี่ยมเยียนที่บ้านไหมช่วยเหลืออะไรเบื้องต้นไหมต้องการไหม
ไม่รู้จะช่วยเหลืออะไรเลยท่านเลยผมก็ไม่รู้จะเรียกร้องอะไรดี
อ่าแต่ต้องการทวงสิทธิ์
แต่ตาผมก็เสียข้างแล้วตาเสียข้าง
ก็อย่างนี้พี่พี่พี่อำนวย
ครับผม
คือมันมันมีความเป็นมามันมีความซับซ้อนของเรื่องอยู่นะครับจริงๆเนี่ยเป็นลูกเป็นลูกของพ่อซึ่งพ่อนั้นยอมรับเป็นลูกโดย
ครับ
ค่ะ
พฤตินัยพฤตินัยนะ
ครับ
ไม่ได้จดอะไร
เอามาเลี้ยงดูดูแลใช่ไหมอ่านี่
ค่ะ
ครับผม
ก็เรียกว่าโดยพฤตินัย แต่โดยนิตินัยโดยกฎหมายเนี่ยเป็นลูกที่ไม่ชอบโดย
ครับ
ต้องจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ
กฎหมาย ต้องจดทะเบียนรับรองบุตร ทีนี้ถ้าพ่อไม่ได้จดทะเบียนรับรองถ้าพ่อไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรไว้เนี่ยนะครับถามว่ามีสิทธิ์ในทรัพย์สินไหม
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ เอ่อมันก็เลยไม่มีสิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์ออกไป
อืม
ใช่
ซึ่งพอเราถูกตัดสิทธิ์เนี่ยเราต้องใช้สิทธิ์
ครับผม
ค่ะ
ใช้สิทธิ์ก็คือไปร้องต่อศาลให้ศาลสั่งให้เราเป็นบุตรของพ่อโดยชอบโดยกฎหมาย
อืม
ไปร้องศาลให้ศาลสั่งให้เป็นบุตรของพ่อชอบโดยกฎหมาย
ครับ
แล้วจะไปร้องยังไงล่ะหนึ่งก็คือว่าไอ้ที่พ่อเลี้ยงเรานั่นแหละ
หลักฐาน
นั่นแหละคือหลักฐานทุกคนรู้หมดนะครับนั่นคือพยาน
ค่ะ
ว่าเนี่ยมาอยู่
ใช่
ครับ
บ้านพ่อพ่อเขาเลี้ยงดูเข้ามานะครับหรือสองที่สำคัญที่สุดนะแจ้ง
ครับ
รูป
เกิดใช้นามสกุลใครพ่อเปล่า
ใช่ไหมคะ
ใช้นามสกุลพ่อ
ใช่แล้วคุณพ่อครับแล้วคุณพ่อครับ
อ๋อชัดเจนอยู่
เออเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันคือคือเป็นบุตรโดยชอบโดย
พฤตินัยค่ะ
เป็นบุตรโดยพฤตินัยแต่ว่าไม่ชอบโดยกฎหมาย
ค่ะ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทวงสิทธิ์ตรงนี้ เราก็ต้องไปร้องขอต่อศาลให้ศาลสั่งให้เราเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
นะครับซึ่งมันไปไกลแล้วล่ะนะไปไกลแล้วเพียงแต่ว่า
ครับ ครับผม
เอาเอาอย่างนี้ก็ได้พี่ อำนวยวันที่พี่จะกลับไปที่ศรีมหาโพธิ์หรือจะยังไงเนี่ยพี่ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะไปบอกเรื่องนี้ให้อัยการเขาเชิญ
ครับ ครับ
พี่ๆน้องๆของพี่นะ
ครับผม ครับ
นะพี่ๆน้องๆของพี่นะมาคุยกันนิดหนึ่งว่าเนี่ยเขามีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ยังไงนะเขาเป็นลูกคนหนึ่งของพ่อนะ
ครับผม ครับ ครับ
ทรัพย์มรดกแต่มันผ่านมาแล้วหลายปีนะอายุความมันก็ขาดแล้วนะ
อืม ค่ะ
นะแต่ว่า
ครับผม
ต้องอาศัยการพูดคุยกันเจรจากันนะแบ่งที่ให้แกได้อยู่ได้อาศัยสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
แกก็ตัวคนเดียว
ครับ
ใช่ค่ะไม่มีที่
นะครับยังไง
ครับ
อยู่เป็นหลักแหล่ง
ก็ ถ้าไม่รักษาคนก็รักษานามสกุลพ่อไว้จริงไหม
ใช่
ครับผม
ใช่
นามสกุลเดียวกัน
ครับ
อย่างน้อยก็เป็นทายาท
เนี่ยเออ
ครับ
พ่อเหมือนกัน
ใช่ ใช่ พี่อำนวยลองดูตามนี้ก่อนนะพี่นะอย่างที่ว่านะถ้าคนที่จะช่วยเจรจาก็เชิญมาเจรจาพูดคุยกันญาติญาติพี่พี่น้องๆกันเราคุยเองกันไม่ได้ก็ต้องให้
ใช่ ครับผม ครับ ครับผม
ให้ ให้
ไป
ให้คนกลาง
ไปไปที่
ให้อัยการช่วย
ที่ศาลอะไรนะท่านอะไรนะ
อัยการจังหวัดพี่อยู่ที่ไหนปราจีนก็ไปที่อัยการจังหวัดปราจีนใช่
อ๋ออัยการจังหวัดอยู่หนองชะอมครับ
เออใช่เขาเรียกว่าอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะเขาจะช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายมีหน้าที่เลยตามกฎหมายแล้วจะเจรจาจะพูดจะคุยจะเชิญมาคุยกันตกลงกัน
เออครับผม ครับ
ตกลงกันได้จบตกลงกันไม่ได้ก็แจ้งว่าสิทธิคุณจะทำยังไงต่อ
ครับผม ครับผม
อือหือ
ไป นะ
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่อำนวยนะสู้ๆนะ
เนี่ย ครับผม
สู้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 
สู้ชีวิตทหารแล้วครับชีวิตทหารสู้
อ่า
อืม
อยู่แล้ว
สู้สู้ครับพี่ครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งพี่ถนอมด้วยนะ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ครับ
ขอบคุณ
พี่
น้องเอด้วย
อื
ค่ะ ยินดี
ผม
ม
ค่ะคุณลุงค่ะ
เสียใจ พี่น้องผมมันมันทิ้งผม
เออ อืม สู้เลยลุง
เดี๋ยว
ผม
ชีวิตทหารนักสู้นะลุงนะ
ปีหน้าปีหน้ามีเรื่องดีๆเข้ามานะคะคุณลุง
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ